สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้า พ้อกับน้องกับพิธีกรคือเก่าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ อยากกินคิดฮอดบ้านอยากกินแกงดอกหอมนะจ๊ะ นี่จ้ะดอกหอม พอดีนึ่งข้าวเหนียวนะจ้าเนาะนี่ ก็เลยสิแกงดอกหอมกินเมื่อวานได้ดอกหอมมาสองกำจ้ะ มันเป็นอยู่บ้านนาเกี่ยวข้าวเพิ่นแกงใส่ปลาค่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ปลาค่อนาเฮานาเกี่ยวข้าวนี่ คิดฮอดแม่แต่ก่อนกับพ่อเนาะเกี่ยวข้าวแล้ว ปลาขอนปลาค่อตัวใหญ่ๆมาแกงใส่เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นหน้าดอกหอมกำลังออกเนาะจ้ะเนาะ ก็มีผักกาดขาวป่นแหน่จ้ะก็สิมี สไตล์บ้านน้องกับผักกะแยงมีผักหยังก็ใส่เนาะจ้ะเนาะ ปลาร้านัวขาดบ่ได้พริกนี่น้องตำใส่แก่ตะไคร้ได้จ้ะหั้นผู้มักกระเทียมหอมแดงก็ตำใส่จ้ะ อันนี้ก็น้องก็ใส่ข้าวคั่วรสดีก็มีหมูสามชั้นจ้ะที่จริงบ่มีแกงใส่ปลาก็แซ่บมันบ่มีก็สิแกงใส่หมูเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คิดฮอดบ้านแต่ก่อนเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะบ่ได้ใช้รถเกี่ยวข้าวคือซุมื้อเนาะสมัยก่อนเนี่ยเกี่ยวกันคักจ้ะเกี่ยวจนเกี่ยวข้าวบ่ทันจนข้าวขอบหมดนาแต่ก่อนนากว้างเนาะ ซุมื้อเพิ่นใช้รถถืนเอาแป๊บเดียว <laughs> มาลงมือเฮ็ดกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะมาแกงกันเนาะจ้ะน้องก็เอาหมูสามชั้นเด้อจ้ะแกงมื้อนี้ ก็สิจามแล้วเด้อบาดคนเป็นภูมิแพ้ มาปรุงเลยพี่ อันนี้สไตล์น้องเด้อจ้าเด้อ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะจ้าเนาะอย่าว่ากัน อยากกินแกงดอกหอม คิดฮอดบ้านจะเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะปกติเขาแกงใส่ปลาค่อใหญ่เนาะ เอาผักกาดเอาอัน ผักกาดขาวมาลงก่อนจ้ะ ก็เลยเอาผักกาดขาวป่นเนาะจ้ะกินผักเนาะ ใส่ผักกาดขาวก่อนจ้ะเพราะว่ามันเปื่อยช้าเนาะจ้ะเนาะค่อยใส่ต้นหอมต้นหอม ดอกหอมแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วจ้ะ บ่มีปลาเลยแกงใส่หมูเด้อจ้ะอันนี้คิดยากเด้อจ้ะแกง หมูสามชั้นใส่ดอกหอม ก็สิจามแล้วบาด <laughs> สีกระแดงเป็นตาเผ็ดเป็นตาหน่ายเนาะจ้ะ สมัยก่อนย่าเพิ่นแกงอยู่บ้านเนาะจ้ะ ไอ้ วัตถุดิบก็บ่ครบ เพิ่นคือเฮ็ดแซ่บแซ่บเลยเนาะจ้ะ แกงแบบบ้านๆเฮาสมัยก่อนน่ะอยู่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องบ่ต้องใส่อิหยังหลายก็แซ่บ นี่จ้ะแกงบ้านน้องนะจ๊ะเด้อ คิดฮอดอีแม่ข้อยแกงให้กินแต่ก่อน จ้ะ น้องก็แกงแบบสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะแกงง่ายๆบ้านๆนะจ๊ะ ก็คือเว้าแล้วมื้อนี้คิดฮอดแม่เนาะจ้ะ เพิ่นแกงให้นาเกี่ยวข้าวแกงใส่ปลาค่อใหญ่เนาะจ้ะปลาค่อน แกงบ่มีวัตถุดิบหยังหลายก็แซ่บแซ่บมื้อนี้น้องก็แกงเนาะ เพราะฉะนั้นเบิ่งแล้วถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้จ้ะ พ้อกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ